ชั้นม.1 ก็มีนะครับ New World 1 นะครับ
มาเรียนกันตอนหน้าที่ 3 นะครับผม Smile 3 นะครับในส่วนที่เป็น workbook หรือเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นสมุดงานนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ read จงอ่านนะครับ and และ write จงเขียน เขียนอะไรครับ the answers นะครับเขียนคำตอบหลายๆข้อนะครับเติม s เขียนคำตอบนะครับนะไม่ใช่เขียนประโยคขอโทษทีครับแหมครูหันไปเห็นพอดีนะครับถ้า sentence แปลว่าประโยคแต่ answer นะครับแปลว่าคำตอบให้เขียนคำตอบนะครับนะ ขออภัยด้วยนะครับ ดีว่าหันไปเห็นซะก่อน เขาถามว่า what is the time what is the time นะลูกนะถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ what แปลว่าอะไรนะครับนะ is แปลว่าเป็น the time แปลว่าเวลาอะไรเป็นเวลาหรือมันเป็นเวลาอะไร นะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะ แต่แปลจริงๆแล้วให้แปลว่าเวลาเท่าไหร่นะครับนักเรียนนะครับนะอย่าไปแปลตรงๆว่าเวลาคืออะไรหรืออะไรคือเวลา นะครับหรือเวลาเป็นอะไรนะครับนะให้แปลว่าเวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับให้ตอบว่า it is ก่อนเลยนะครับนะให้ขึ้นต้นว่า it is it is ถ้าแปลก็แปลว่ามันคือนะครับนะแต่คุณครูไม่เขียนมาให้นะครับตรงนี้ว่ามันคือแต่มาเขียนในข้อ2นะครับว่ามันเป็นก็ได้นะครับนะ is แปลว่าเป็นอยู่คือเอาคำใดคำหนึ่ง นะครับตอบว่าเวลา 1 o'clock นะครับก็1นาฬิกา นะครับนะหรือถ้าใส่ PM เข้าไปนะครับเวลาบ่ายโมงนะครับจะมีคำว่า PM ต่อท้ายนะครับในเมื่อไม่มี PM AM ต่อท้ายนะครับนะก็ให้เราตอบ ทั่วๆไปว่า 1 o'clock จบเลย นะครับ ข้อ2 what is the time ก็แปลเหมือนเดิมนะครับเวลาเท่าไหร่ นะครับคุณครูคราวนี้เขียนให้เห็นนะครับว่า it หรือว่า it is นะครับแปลว่ามันเป็นเวลา นะครับดูนาฬิกาก็คือ 11 o'clock นะครับ11นาฬิกาหรือนะครับ 11.00 น.ในตอนเช้านั่นเองนะครับนะเพราะเขาไม่ได้ใส่ PM มาให้ ให้เราอนุโลมว่าเป็น AM นั่นเองนะครับ คำว่า AM PM นะครับลูกนักเรียนทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องนาฬิกาถ้าตั้งแต่นะครับเที่ยงคืนนะครับนะจนถึง 11:59 ใกล้ๆจะเที่ยงนะครับก็เรียกว่า AM นะครับแต่หลังจากเที่ยงตรงๆนะครับก็เรียกว่า midday นะครับนะหรือเรียกว่า noon แต่พอเที่ยง1วินาทีเป็นต้นไปนะครับเขาเรียก PM แล้วนะครับนะ และก็เวลาในภาษาอังกฤษไม่มี 13 นาฬิกานะครับนะมี 1 PM นะครับนะบ่ายโมงนี่เขาเรียกว่า 1 PM นะครับไม่ได้เรียกว่า 13 PM นะครับนะ โอเคไปต่อครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรเป็น PM เวลาจากไหนถึงไหนเป็น PM เป็น AM นะครับ What is the time เวลาเท่าไหร่ It's 9 o'clock นะครับ มันคือเวลา 9 นาฬิกา คุณครูก็เน้นให้เหมือนเดิมนะครับ 9 นาฬิกาหรือ 9 โมงเช้านะครับ ถ้ามีคำว่า AM อยู่ต่อท้าย หรือถ้ามี PM ก็ 3 ทุ่มนะครับ หรือ 21 นาฬิกา ต่อไปนะครับ What is the time หรือ what's the time นะครับนะ ถ้าเขียนย่ออย่างนี้อย่าอ่านว่า what is นะครับอ่านว่า what's the time นะครับ เวลาเท่าไหร่ ตอบว่า it's 3 o'clock นะครับ เวลา 3 นาฬิกานะครับ หรือจะพูดว่าเวลา 15 นาฬิกา ถ้ามี PM ต่อท้ายนะครับนะ โอเคนะครับ 15 นาฬิกานี่คือเวลาภาษาไทยนะครับนะ เวลาภาษาอังกฤษนี่ก็ยังอ่าน 3 PM นะครับนะไม่อ่านว่า 15 PM นะครับ เพราะเหมือนที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะครับ การอ่านชั่วโมงของฝรั่งนะครับ ของชาวต่างชาตินะครับให้อ่านแค่ 12 นะครับนะข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ What's the time เวลาเท่าไหร่นะครับ ดูนาฬิกาก็ตอบว่า it's 6 o'clock นะครับนะ เป็นนั้นว่าคุณครูจบหน้า 13 เลยนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ